สวัสดีอาจารย์ผู้ควบคุมที่อยู่ปลายทางแล้วก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางพร้อมทั้งนักเรียนที่อยู่ในห้องส่งนะคะ นักเรียนชั่วโมงที่แล้วนี่เราก็ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ โครมาโตกราฟีไปแล้วนะคะวันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโครมาโตกราฟีนะคะนักเรียนก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับโครมาโตกราฟีนั้นครูยังค้างคำถามท้ายบทเอาไว้นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันเฉลยนะคะให้นักเรียนกลับไปทำเสร็จหรือยัง เงียบนะคะแสดงว่ามีกลุ่มหนึ่งทำบ้างบางคนยังไม่ได้ลงมือทำนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูคำตอบที่ถูกต้องนะคะว่าควรจะเป็นอย่างไรเรามาช่วยกันเฉลยนะคะนักเรียนคำถามท้ายบทเราจะอยู่หน้า 61 เปิดดูนะคะครูยังค้างเอาไว้ยังไม่ได้มาเฉลยให้นักเรียนดูนะคะว่าคำตอบที่ถูกนั้นคืออะไรนะคะนักเรียนเปิดดูหน้า 61 เราไปดูโจทย์ข้อที่ 1 นะคะนักเรียนดูโจทย์ข้อที่ 1 คำถามท้ายบทนะคะหน้า 61 เราไปดูโจทย์เลยนะคะนักเรียนโจทย์ข้อแรกเราไปดูนะคะว่าข้อแรกเขาถามว่าถ้านะคะนักเรียนดูคำถามท้ายบทถ้าเราต้องการตรวจสอบถ้านะสมมติถ้าเราจะตรวจสอบ pH ของดิน นะคะ pH คืออะไรนักเรียน pH ตัวนี้คืออะไร ตรวจสอบอะไรเรื่องความเป็นกรดความเป็นเบสนะคะ pH นี้มีค่าเท่าไหร่ มีค่าสู่1ถึง 14ถ้าอยู่ที่ 7 ล่ะ เป็นกลางถ้าต่ำกว่า 7 เป็น กรดถ้ามากกว่า 7 เป็นเบสนะรู้จักค่าตัวนี้นะใครยังไม่รู้ นะคะเราเรียนมาแล้วนะคะถ้าเราต้องการตรวจสอบว่าดินเนี่ย pH ของดินนี่ที่เราใช้ปลูกพืช นะคะ จะมีวิธีทำอย่างไรถ้าเราพบว่าดินมันเปรี้ยวถ้าดินเปรี้ยวแสดงว่า pH ต้องมีค่า น้อยกว่า7ถูกต้องเป็นกรดนะคะดินเป็นกรดดินเปรี้ยวไม่เหมาะที่จะปลูกพืชชนิดนั้นเราควรจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะคะ อันดับแรกนักเรียนดูโจทย์ก่อนนะคะเราจะมีวิธีตรวจสอบ pH ของดินก่อนเราตรวจสอบอย่างไร เอาดินมา เก่งนักเรียนเอาดินมาละลายน้ำนะคะเหมือนเราตรวจโครมาโตกราฟีของลูกอม ใช่ไหมลูกกวาดเราก็ละลายน้ำนะคะเราก็เอาดินมาละลายน้ำถ้าดินมันเปรี้ยวน้ำที่ละลายออกมาก็จะ เปรี้ยวถ้าดินมันเค็ม ละลายออกมาน้ำก็จะเค็มนะเพราะฉะนั้นอาจจะมีเราก็จะตรวจสอบอย่างนั้นนะคะถ้าเป็นดินมันเปรี้ยวเราทำอย่างไร ถ้าเป็นกรดเราเติม เบสถ้าเป็นเบสมากเราเติม กรดยังไม่ลืมนะเอาทีนี้เราไปดูแนวตอบมีใครจะตอบไหม เอาไม่กล้านะเอาดูเฉลยเลยนะคะนักเรียนดู โดยการนักเรียนอันดับแรกก็โดยการขุดดินลงไปลึกลงไปประมาณ1ฟุต นะคะใช้จอบหรือใช้เสียมก็ได้นะคะ ขุดขึ้นมาประมาณ1ฟุตแล้ว บด เอาครกมาตำนะ บดผสมกับผสมกันนำมาสัก5กรัมนะคะ5กรัมก็สัก ช้อนหนึ่งนะคะละลายน้ำ10ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็นำส่วนที่ใสมาตรวจสอบ pH นะคะ ใช่ไหม ง่ายไหมไม่ยากนะคะนักเรียนจะเห็นว่าตามทุ่งนาต่างๆหรือตามพื้นดินต่างๆนักเรียนจะเห็นดินบางที่เป็นไงจะ บางที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ จะเป็นหย่อมๆนักเรียนดูบางที่ที่พืชที่เราปลูกขึ้นจะไม่เหมือนกันนะคะเนื่องจากดินอาจจะบริเวณนั้น มี เป็นดินเปรี้ยวนะคะเราก็แก้โดยการเติม เบสลงไปนะคะ แต่ถ้าดินเค็มมากนักเรียนเราก็ต้องหาวิธีแก้นะคะ ทีนี้โดยการขุดดินลงไปนะคะนักเรียนเราเอาผิวดินนี่ผิวข้างบนอาจจะไม่เท่าไหร่นะคะนักเรียนรากพืชเวลาลงไปมันหยั่งลงไปในดินนะคะไม่ได้อยู่ที่ผิวบนผิว อาจจะได้ค่าที่ไม่ถูกต้องนะคะค่าที่ถูกต้องควรจะขุดลงไปสักฟุตหนึ่งนะคะก็พอมาละลายน้ำนะคะ สักช้อนหนึ่งก็รู้แล้วนักเรียนละลายน้ำนะคะไม่ใช่ว่าเอามา5กรัมใส่น้ำแค่50ลูกบาศก์เซนติเมตรมันก็เจือจางเกินไปนะคะมันอยู่ที่ค่าพอเหมาะนะคะ5กรัมก็10ลูกบาศก์เซนติเมตรก็พอดีกันนะคะ แล้วก็ตรวจสอบ pH แล้วอะไรตรวจสอบนักเรียน มีมากมายด้วยกันที่จะตรวจสอบนะคะใช้กระดาษ ลิตมัสง่ายที่สุดนะคะ แล้วกระดาษ Universal Indicator นะคะหยดแตะดูว่ามีสีอะไรนะคะเราก็จะได้เทียบว่า pH อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ หรือสารละลาย Universal Indicator ก็ได้หยดลงไปแล้วเราเทียบสีที่เปลี่ยนนะคะ ถ้ากระดาษลิตมัสเปลี่ยนเป็น สีแดงน้ำเงินเป็นแดงแสดงว่าเป็น กรดมาก ถ้ากระดาษสีแดงเป็นน้ำเงิน เป็นเบสถ้าไม่เปลี่ยนสี เป็นกลางนะคะตรวจอย่างนี้ตรวจเสร็จแล้วทำไงทีนี้ถ้าพบว่าเป็นกรดนะคะนักเรียนถ้าหากว่าเราพบว่าเป็นกรด แก้ไขโดยเติมเบสนะคะ อะไรที่เป็นเบสบ้างเช่นปูนขาว นะคะ ปูนขาวหรือขี้เถ้าได้ไหม รู้จักขี้เถ้าไหม รู้จัก ถ่างเตาหุงต้มนักเรียนเตาถ่านเวลาหุงต้มก็จะมีขี้เถ้าออกมา อันนั้นน่ะก็เป็นเบสนะคะเติมปูนขาวหรือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะคะ เติมปูนขาวหรือ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตพวกนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการตรวจสอบ pH ของดินนี่ในการในที่ดินแปลงหนึ่งนะคะที่จะใช้ในการปลูกพืชเราก็จะตรวจสอบได้โดยการขุดดินลงไปลึกประมาณ1ฟุตนะคะแล้วก็บดผสม กันแล้วนำมาเพียงสัก5กรัมพอไม่ต้องออกมาเยอะๆนะคะละลายน้ำ10ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วเราก็นำไปตรวจสอบ ค่า pH นะคะโดยตรวจสอบกับกระดาษลิตมัสก็ได้กระดาษ Universal Indicator ก็ได้นะคะแต่ถ้าพบว่าดินมี pH นี่ไม่เหมาะสมที่จะไปนำไปปลูกนะคะถ้าเป็นกรดนะคะแสดงว่าไม่เหมาะสมแล้วนะคะเราแก้ไขโดยการ เติมเบสนะคะ ลงไปสารที่เป็นเบสอย่างเช่นพวกปูนขาวหรือขี้เถ้านะคะหรือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตลงไปนะคะ ปูนขาว ภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือแคลเซียมออกไซด์นะคะแต่ถ้าดินเป็น นักเรียนอันนี้ถ้าดินเป็นกรดนะเติมเบสแต่ถ้าดินเป็นเบสทำไง เติมกรดนะคะเติมกรดอะไรบ้างถ้าดินเป็นเบสนักเรียนเราก็แก้ไขโดยการเติมกรดอย่างเช่นแอมโมเนียมคลอไรด์หรือแอมโมเนียมซัลเฟตพวกนี้นะคะ แอมโมเนียมคลอไรด์ก็คือ เกลือกรดนะคะเป็นเกลือกรดนะคะหรือแอมโมเนียมซัลเฟตพวกนี้เป็นต้น นะคะ แก้ได้นะต่อไปในอนาคตเกิดเรา ไปเป็นชาวสวนชาวเกษตรพวกนี้นะคะเป็น เจ้าพ่อสวนลำไยพวกนี้นะคะสวน ส้มโชกุนพวกนี้เราต้องรู้ลักษณะของดินนะคะว่าเหมาะสมต่อการปลูกหรือไม่ หรือเป็นเถ้าแก่สวนยางพารา ใช่ไหม เราก็ต้องดูลักษณะของดินนะคะว่าถ้าดินเปรี้ยวก็ไม่ได้นะคะดินเป็นเบสมากก็ไม่ได้ เราต้องแก้ไขดินซะก่อนแล้วถึงจะลงมือปลูก ต่อไปข้อที่สอง ใครยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วนะแนวตอบที่ถูกต้องต่อไปข้อที่สองโจทย์ถามว่า น้ำประปา ใครไม่รู้จัก รู้นะ น้ำประปาที่ใช้ในแต่ละบ้าน ถามว่ามีค่า pH เท่ากันหรือไม่จะตรวจสอบได้อย่างไร นะคะ เท่ากันไหมนักเรียนคิดว่า อาจจะเท่ากันก็ได้อาจจะ ไม่เท่ากันก็ได้ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับเขตพื้นที่ในการผลิตนะคะน้ำประปาหัวหินน้ำประปาจาก ชะอำหรือน้ำประปาจาก ปราณบุรีพวกนี้นะคะขึ้นอยู่กับ ถ้าต่างจังหวัดอย่างพวกเราก็ขึ้นอยู่กับเทศบาลที่เขาผลิตปล่อยออกมานะคะ แต่ละเขตพื้นที่นะคะที่จะปล่อยออกมานะคะ เพราะฉะนั้นรวมทั้งชนิดของท่อประปาก็มีส่วนนะคะโลหะพลาสติกต่างๆนะคะ ความแก่ความใหม่ของวัสดุต่างๆนะคะ วิธีตรวจสอบตรวจอย่างไรนักเรียน วิธีง่ายๆก็คือ กระดาษลิตมัสนะคะใครๆก็ทำได้ ใช่ไหมนะคะนักเรียน ค่า pH นี่แต่ละบ้านนักเรียนน้ำประปานี่อาจจะเท่ากันก็ได้นะคะหรือ อาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะคะน้ำประปาในแต่ละบ้านอาจจะมี pH เท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะคะถ้ามาบ้านอยู่ใกล้กันมาจากแหล่งน้ำเดียวกันท่อคล้ายท่อเดียวกันก็อาจจะเท่ากันได้นะคะในกรณีที่มีการแบ่งเขตการผลิตน้ำประปาเพราะฉะนั้นแต่ละเขตอาจจะไม่เท่ากันนะคะอย่างในกรุงเทพ เขตห้วยขวาง เขต ที่ไหนอีก ราชเทวีต่างๆนะคะ บางบัวทอง นักเรียนแต่ละเขตอาจจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะน้ำประปาจากบ้านที่อยู่ห่างกันก็จะมี pH ไม่เท่ากันน้ำประปาที่หัวหินกับปราณบุรี ไม่เท่ากันนะอาจจะเท่ากันก็ได้อาจจะไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับแหล่งน้ำที่จะนำมาทำน้ำประปานะคะรวมทั้งชนิดของท่อน้ำประปาของแต่ละบ้านด้วยนะคะโลหะ ต่างๆพลาสติกต่างๆที่ใช้ ความเก่าความโบราณความใหม่ของวัสดุที่ใช้ผลิตท่อนะคะ ท่อใหม่กับท่อที่ใช้มาแล้ว20 ปีก็จะแตกต่างกันการตรวจสอบเราก็ทำได้วิธีง่ายๆ ก็คือใช้กระดาษ pH นะคะที่เราเคยตรวจสอบมาแล้ว ผ่านนะต่อไปข้อที่3นะคะข้อ3โจทย์เขาถามว่าในท้องถิ่น มีการใช้สารที่มีสมบัติเป็นกรด หรือสารที่มีสมบัติเป็นเบสรู้จักแล้วนะ กรดกับเบสกรดแก่เบสแก่อันตรายไหม อันตรายหายใจเข้าไป อันตรายทำให้เส้นเลือดฝอย แตกได้ทำให้เลือดออกทางจมูกนะคะ ไม่ใช่เลือดกำเรานะคะนักเรียนเลือดจะไหลออกทางจมูกนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าสูดดมเข้าไปเป็นอันตรายในกิจกรรมใดบ้างที่มีการจัดเก็บการใช้แล้วก็กำจัดอย่างถูกวิธี หรือไม่นะคะจะเสนอแนวทางในการใช้แล้วก็ป้องกันอันตรายการใช้กรดเบสต่อคนในท้องถิ่นอย่างไร เอาคิดว่า นักเรียนกรดกับเบสในกิจกรรมต่างๆของคนในท้องถิ่น เราจะมีวิธีการ เก็บจัดเก็บการใช้แล้วก็กำจัดแตกต่างกันออกไปนะคะขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับ สารที่ใช้ใช่ไหมสารที่ใช้ในการเกษตรก็อย่างหนึ่งสารที่ใช้ทำความสะอาด ก็จะเก็บไม่เหมือนกันนะคะ เอานักเรียนลองอภิปรายดูนะคะอันนี้ครูจะให้นักเรียนลองเสนอดูนะคะเพราะว่าจะตอบได้กว้างขวางนะคะขึ้นอยู่กับ ความคิดของนักเรียนนะเอานักเรียนลองนึกเอาไว้นะคะครูจะเสนอว่ามีด้านใดมั่งนะคะ มีด้านใดมั่งนักเรียนอย่างเช่น ในการเกษตรนะคะก็จะมียาฆ่าแมลง ยาอะไรอีกนักเรียนที่จะเติมลงไปนะคะแก้ ดินเป็นกรดดินเป็น เบส สารที่ใช้ในการทำความสะอาด น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำพวกนี้นะคะทำความสะอาดบ้านเรือนต่างๆแล้วก็ที่ใช้ในอาหารนะคะ น้ำส้มสายชูสีผสมอาหารต่างๆเราจะเลือกใช้อย่างไรให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วยังพร้อมหรือยังเอาพร้อมลอง